ความดีที่เราทํามาเนี่ยมันเพียงพอต่อการเป็นเศษดินปลายเล็บหรือเปล่าว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกหรือได้ไปเป็นเทวดาชีวิตเราใกล้ความตายและเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเราต้องหันมามองแล้วว่าเรากำลังแก่เจ็บตายแล้วความตายนี่ไม่รอไม่รอแก่นะเด็กก็ตายได้กลางคนก็ตายได้ตายได้ตลอดเย็นนี้พรุ่งนี้อาจจะตายก็ เป็นไปได้ตลอดเวลาพระองค์จึงตรัสว่าอย่าประมาทนะไม่ให้พวกเราประมาทต่อความแก่เจ็บตายนะเพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็น่าตตามธรรมชาตินะเป็น่าตตามธรรมชาติไม่ได้มีดีมีเลวอะไรไม่ได้เป็นของใครเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ชีวิตนะเราทั้งหลายกำลังเข้าใจผิดว่าจิตเป็นเราร่างกายเป็นเรา แต่ถ้าโยมปล่อยวางได้ยมหลุดพ้นปัญหาทําไมต้องหลุดพ้นเพราะว่าถ้าไม่หลุดพ้นยมต้องเกิดอีกและปัญหาเกิดอีกคืออะไรต้องแก่เจ็บตายอีกแก่เจ็บตายอีกถ้าเป็นเทวดาตลอดมนุษย์ตลอดก็คงไม่มีปัญหาแต่ต้องไปผ่านนรกกําเนศดดฉานเปรววิสัยเพราะยังเป็นปุถุชนยังไม่เป็นอริยะต้องผ่านสามกติข้างล่างแน่นอนนี่แหละคือปัญหาว่าทําไมต้องเป็นอริยะ ทำไมจะต้องรู้อริยสัจสี่ความเกิดแก่เจ็บตายใครรู้เรื่องนี้เป็นอริยะยมมีความรู้ขนาดไหนก็ตามถ้าไม่รู้เรื่องอริยสัจสี่พระุทธเจ้าบอกยังไม่ได้ปรินญ,ญาคือยังไม่มีความรู้แล้วก็ยังไม่พ้นนรกกัาเนริชานเปรววิสัยดังนั้นอริยสัจสี่เป็นเรื่องจําเป็นเร่งด่วนที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้อันดับแรกตั้งแต่เกิดมาเลย เพราะเกิดมาทุกคนพร้อมตายจะเอาตัวรอดจากความตายได้อย่างไรอริส,สัตีนี่แหละและง่ายที่สุดคือพระองค์บอกว่าให้เธอมีสติสัมปชัญญะรอคอยการทำกาลละนี่เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายมีสติรอคอยการตายนะถ้าวันใดวันหนึ่งโยมกำลังจะต้องตายโยมต้องมีสติรอคอยการตายมีสติรอคอยการตายทำอย่างไร พระองค์บอกว่าให้เจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอาณาปานสติปริญญาตรีโทเอกที่เราเรียนมาไม่มีปริญญาไหนสอนนะใช่ไหมอ่าเนี่ยไม่มี